รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งเข้ามาถามแต่ถามนานแล้ว ผมก็ยังไม่เคยตอบเลย วันนี้ก็มาตอบย้อนหลังให้ เขาบอกว่าเขาเป็นธุรกิจที่ประกอบการในประเทศไทยเนี่ยแต่เขาไม่ได้จดภาษีมูลค่าเพิ่ม เป็นนิติบุคคลไทยแต่ไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
คราวนี้เขาไปจ่ายเงินให้กับนิติบุคคลต่างประเทศ ก็คือไปใช้บริการให้เขียนเว็บไซต์ทำเว็บไซต์ให้อะ
อือหือ
แล้วก็เอาบริการนี้กลับมาใช้ในเมืองไทย
อืม
ก็คือเอาเว็บไซต์อ่ะมามาหากินในเมืองไทย
ค่ะ
คราวนี้มันก็เข้าเข้าสูตรเลยก็ต้องว่าจะต้องยื่นภพสามหกแล้วอ่ะเขาจ่ายเงินนอกประเทศแล้วเอาบริการเข้ามาใช้ในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ถามว่าแต่เขาไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผู้จ่ายเงินเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่ได้จ่ายไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
แล้วเขาเนี่ยจะต้องยื่นภพสามหกไหมอ่ะเพราะเขาไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
คุณเชษคิดว่าไงฮะ
ต้องยื่นค่ะ
สสรรพากรจะยอมไหมอ่ะ
โอ้โหยอมแน่นอนค่ะอาจารย์
แม้เราจะบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะ
ค่ะยังไงคุณต้องยื่นไม่สนใจอะค่ะอาจารย์
คือถ้า คือถ้าเกิดคุณอยู่ในเมืองไทยแล้วคุณไม่ได้จดพอพอคุณไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยคุณก็ไม่ต้องยื่นปกติคุณอยู่ในเมืองไทยภพสามศูนย์เนี่ยคุณก็ไม่ต้องยื่นเพราะคุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
อือหือ อ่า ค่ะ ใช่
ถูกป่ะเงินที่คุณจ่ายไปสำหรับค่าใช้จ่ายที่มันเป็นภาษีเนี่ยก็เอามามาทึกเป็นค่าใช้จ่ายเลย
คือคุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มในเมืองไทยนะคะสมมติพูดในเมืองไทยก่อน
อ่าพูดในเมืองไทยก่อน
คุณไม่ได้จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็จริงแต่ภาษีมูลค่าเพิ่มมันเป็นภาษีทางอ้อมแต่ทุกครั้งที่คุณจ่ายเงินซื้อน้ำปลาซื้อน้ำเปล่าซื้อเอ่อเครื่องเขียน
จ่ายค่าอะไรก็ตามในเมืองไทย
คุณต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม
เอ่อในเงินที่คุณจ่ายไปภาษีมูลค่าเพิ่มมันอยู่ในเงินที่คุณจ่ายแล้ว
ที่คุณได้ ใช่
ดังนั้นไอ้เงินที่คุณจ่ายมาแม้คุณจะไม่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มคุณก็ต้องเอาภาษีซื้อที่มันติดมาด้วยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายรวมกับค่าใช้จ่ายอื่น
อ่ารวม รวมเลย
อันนี้คือหลักการพื้นฐานปกติก่อน
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดคุณจ่ายเงินออกนอกประเทศแล้วคุณบอกคุณไม่ได้อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย
อือหือ
มันเข้าเกณฑ์เหมือนกันเลยก็คือ
เหมือนกัน
คุณมีหน้าที่ต้องยื่นภพสามหกเพราะว่าเป็นการใช้บริการที่เมืองนอกและเอาบริการนั้นมา
ยื่น ใช้ในประเทศไทย
มาใช้ในเมืองไทยเนี่ยเออคุณก็ต้องยื่นภพสามหกให้สรรพากรได้รับภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้
อือหือ
สรรพากรก็ได้ภาษีไป
อืมคุณก็เอาเงินเอ่อเงินตราต่างประเทศคุณอัตราแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วคูณเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปยื่นให้กับกรมสรรพากร
อ่าอันนี้คือจุดที่จะต้องไปเสียภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับกรมสรรพากร
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้คุณเสียภาษีให้กรมสรรพากรเท่าไหร่เนี่ยไอ้เงินตรงนี้แหละที่คุณไปเสียภพสามหกเนี่ย
ไอ้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็มาเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการของคุณที่
เออ ก็ถือเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ได้ตามปกติ
ค่ะ
อ่าก็ตอบครบนะฮะสรุปแล้วใช้ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้คือเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้
ค่ะ